ถึงนะครับศูนย์นะครับศูนย์เรียนรู้ บ้านน้ำเพชรนะครับ เขาเรียกว่าตรงนี้เป็นห้วยโอนแล้วครับตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ โดยสามีศรีวิชัยนะเอ้า หันหน้ามานี่หน่อยลูกหันหน้ามาหน่อยนี่คือศูนย์น้ำเพชรนะครับคนนี้ชื่อน้ำเพชร นะครับนี่ถึงแล้วนี่บรรยากาศ ดูบรรยากาศแป๊บนึงครับนี่ครับ ยามเย็นนะครับ 6:30 แล้วเดี๋ยวสักครู่ก็ทีมงานจากสงขลา ก็คงจะเข้ามาครับ กางเต็นท์กันบริเวณขอบสระน้ำแห่งนี้นะครับ นี่ครับ นู่นก็คุณชโยหิ้วแล้วครับผู้ที่ได้สร้างศาลาลูกนี้ขึ้นมา เป็นสถาปัตย์และวิศวกรก็ว่าได้ นี่ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ก็คือมี ไร่นาส่วนผสมนะครับ มีปลา มีไม้พยุงพยูนไม้ตะเคียนไม้ที่ไม้พืชเศรษฐกิจนะครับ ระหว่างไม้โตนี่ก็ต้องปลูกผลอันนี้แซมนะครับปลูกกล้วย กล้วยอ้อยทุเรียน มังคุดก็ว่าไป นะครับ อันนี้ก็ เดินทางไปศูนย์เรียนรู้บ้านน้ำเพชรแล้วครับ นะครับ ก็จากหาดใหญ่ไปก็โดยประมาณ 22-23 กิโลแล้วครับ ออกจากหาดใหญ่สี่แยกควนลังก็ตรงไปทางสตูล นะครับตรงไปทางสตูลถ้าเลี้ยวขวาก็ไปพัทลุง แล้วก็ เขาเรียกว่าบ้านฉลุง เลยบ้านฉลุงไปก็เป็น ก็ก่อนถึงอำเภอรัตภูมินะครับก่อนถึงนิคมรัตภูมินะครับ บ้านอะไรยังนึกไม่ออกเดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นชื่อไว้ให้ เกือบถึงอำเภอไอ้นิคมรัตภูมิแต่นั้นมันจะมีนิคม โรงเรียนรัตภูมิวิทยานะครับก่อนถึงนะ เขาเรียกบ้านอิสลามชุมชนอิสลามใกล้มัสยิดตรงนั้น ถึงมัสยิดก็เลี้ยวซ้าย เข้าไปอีกประมาณสักกิโลกว่าๆก็ถึงบ้าน ศูนย์เรียนรู้บ้านน้ำเพชรนะครับของสำนีศรีวิชัย คืนนี้จะมีการกางเต็นท์มีการสังสรรค์กันนิดๆหน่อยๆจาก ทีมงานจากสงขลาแล้วครับตอนนี้ก็เดินทางไปจะถ่ายทำยูทูบเบอร์หน่อย ถึงนะครับศูนย์นะครับศูนย์เรียนรู้บ้านน้ำเพชรนะครับ ก็เรียกว่าตรงนี้เป็นห้วยโอนละครับตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ โดยสามีศรีวิชัยนะเอ้า หันหน้ามานี่หน่อยลูกหันหน้ามาหน่อยนี่คือศูนย์น้ำเพชรนะครับคนนี้ชื่อน้ำเพชร นะครับนี่ถึงแล้วนี่บรรยากาศ ดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งครับนี่ครับ ยามเย็นนะครับ 6:30 แล้วเดี๋ยวสักครู่ก็ทีมงานจากสงขลา ก็คงจะเข้ามาครับ กางเต็นท์กันบริเวณขอบสระน้ำแห่งนี้นะครับ นี่ครับ นู่นก็คุณชโยหิ้วแล้วครับผู้ที่ได้สร้างศาลาลูกนี้ขึ้นมา เป็นสถาปัตย์และวิศวกรก็ว่าได้ นี่ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ก็คือมี ไร่นาส่วนผสมนะครับ มีปลา มีไม้พยุงพยูนไม้ตะเคียนไม้ที่ไม้พืชเศรษฐกิจนะครับ ระหว่างไม้โตนี่ก็ต้องปลูกผลอันนี้แซมนะครับปลูกกล้วย กล้วยอ้อยทุเรียน มังคุดก็ว่าไป นะครับ
หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับของท่านนายอำเภอชัยวุฒิบัวทองครับ เมื่อกี้ท่านเข้ามาแล้วครับจะได้นะครับ
ตอนนี้ทีมงานนะครับทีมงานจากสงขลาคืนนี้ดึกกันหน่อยนะครับ มีการสังสรรค์กันมาวางเต็นท์ที่นี่ภายใต้การนำของพี่รถทีเชิ้ตแล้วครับ
หลานลูกๆหลานๆ
หลานๆลูกๆหลานๆนะครับ
เขามาเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้
อ๋อ
น้องลำเลียกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ ตอนนี้
เจ้าของสวนยังรดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ
แต่ว่ามีนิดหน่อยนะครับ
ตอนนี้มาเก็บภาพยูทูบเบอร์กันด้วยนะครับ ถึงมา สังสรรค์กันใกล้หาดใหญ่ท้ายถ้ำมาจากโง่จากออกจากบ้านเลย นะครับ ภาพชัดแจ๋วเลย ได้ภาพแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปซื้อน้ำแข็งอะไรมา
วันนี้ก็
ขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนนะ
ลูกๆนะครับลูกๆก็ได้
เอาสวัสดีครับคุณแล้วนะครับ เอาเลยลูก
กางเต็นท์กันนะครับตอนนี้กางเต็นท์กันแบบ ไม่ใช่เต็นท์สนามแล้วครับอันนี้ใช้เสา
น้ำมาเพิ่มเลยล่ะ
ถึงกันมาค่ำหน่อยวันนี้ก็ แต่ข่าวว่าตามเต็นท์หลังเดียวนี่ตามสภาพคนนี่ก็ไม่ได้นอนกันคืนนี้ มีมติว่าคือไม่นอนกันนะครับ เล่นดนตรีกันไปเลย
มีไว้เพื่อแบบว่ามีเต็นท์นะ
มีเต็นท์ไว้นิดๆให้ผู้หญิงนอนให้ผู้หญิงนอน โอเค นะครับ ห้องน้ำห้องท่าตอนนี้เตรียมฝ่ายกับข้าวก็กับข้าวเตรียมเต้นก็เต้นนะครับ
ล้นหรือเปล่า นี่มันจะ
เดี๋ยว
กองมาเอาเลย เอียง มาด้านนี้มาต่อด้านนี้ไฟอยู่ด้านนี้
ระวังระวังร้อนระวัง
<laughs> ก้อนเล็ก
เดี๋ยวค่อยล้างนะ
เอาพ่อ
ก็กูจะนั่งก่อนไม้ใครจะนั่งไปอย่างกูไม่ได้ว่าอะไรเที่ยว เอาไปหยิบไม้มาใส่เดี๋ยว แต่ว่าก่อนนิ้วพองแล้วหนึ่ง
มา
จับเอาเข้าถ่านไฟ ล้างด้วยนะ
อย่าลืมไปเอาน้ำในห้องน้ำมาลาดกันนะว่า
ถ้าขันถ้ากูเดินไปเอาน้ำห้องน้ำมาลาดกูไปเฉียวน้ำไม่ง่ายว่ะ
มึงก็ไปเยี่ยวอะไป
อย่าไปเยี่ยวสิระวังงูกัน
เอา
ห้องน้ำก็ได้ห้องน้ำอยู่นะครับ
นู่นในบ้านน้ำมี
เดินออกไปเลี้ยวขวาเลยก็เลี้ยวซ้ายถึง
ชักไข่เยี่ยวนี่
ไปเยี่ยตรงไหนก็ได้ไป
มึงชักไข่เยี่ยวนี่
มึงแค่บอกว่าขออนุญาตฉี่หน่อยครับ
เต็มที่มันไม่มีอะไรนี่พวกกูอยู่นี่
มีปัญหาเรื่องฉี่คือไม่กล้าฉี่ บอกเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง
มาตั้งอยู่
ไม่นี่อันที่บ้านนะ
มาเลย
ฮะ
นั่นเลยตั้งอยู่แถวนั้น ตั้งอยู่ที่พื้น
อุ้ย
เอาใครช่วยใครดูนั่นก่อนนะลูก ค่อยขยับค่อยพลิก ค่อยขยับค่อยพลิกดู เอานะเราตั้งวงก็ใส่ในนี้ได้เลยเอาเลย
ครับ จับเข้าทาง
มันเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าตื่นเช้ากันแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกแล้วครับ อันนี้บรรยากาศแบบว่ามาเตรียมการกัน เรื่องที่นอนที่กิน ง่ายๆนะครับ เงียบไม่มี หนวกหูรบกวนใครแล้วครับ นี่คือศูนย์เรียนรู้บ้านน้ำเพชร มันทีมงานนี้ก็มีนักศึกษานะครับ หลายๆ จากกรุงเทพก็มี บางคนก็จากเชียงใหม่ราชภัฏกรุงศา นะครับมอ.หาดใหญ่ก็มีนะครับ นักศึกษาวันนี้
ก่อนว่า เอาที่มึงตอกเอาที่ตอกเล่นกันเหรอ ตอกตรงนี้ดีวะ จะทำตรงนั้น ตั้งเข้าไปหน่อย เอาไปตั้งเข้าไปหน่อย
ไหนไปมาใส่
ตอนนี้ต้องขยายกองไฟ ขยายเตาอีกสักเตาหนึ่งครับ เนื่องจากว่าย่างปิ้งย่างไม่พอเพียง
ปังมากใครมีบัตเตอร์บ้าง ใครมีบัตเตอร์บ้าง จะปังเอาแก้วไหม ไม่มีครับ
ย่างหมูแล้วครับย่างหมูย่างปลา
กูทำคือแล้ววะที่ไหนวะ ตั้งของมัน น้าเพื่ออย่างที่ตอนนี้ว่ากูขึ้นไปหามันนั่นแหละ แล้วนั่นกูเลยไปเอาที่มา
คืนนี้น่าจะได้ไม่ต้องนอนแล้วต้องใส่ต้องสังสรรค์กันแล้วครับ
กูเลงแล้วนะกูเลงแล้วนะ เราต้องนั่งล้อมกองเกมแล้วไอ้ไฟฟ้าตัวใหญ่เกมอยู่ไหน เราต้องนั่งล้อมกองนั้นตะโต๊ะเกมเห็นไอ้ตอไม้นั่นไหมยกมาวางเลย แล้วค่อยคืนหมูอะไรค่อยมาวางนี่ค่อยหาตรงนี้แล้วค่อยใครกินก็ค่อยเดินมาหยิบ
จ้า
ครับ เอาเวลีกูด โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กองไฟเลยเดี๋ยว
ใครทำหมากู
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ออกไป ออกไปเลย
เอาไปเลย
ปล่อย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 ไม่ต้อง
ตามมาคุยตรงนั้นตาล ก็มาดิครับ ไม่แดดเลย มัน ไม่แดดเลย มองไม่เห็นหมู
ตอนนี้เจ้าของที่แล้วครับสำลีศรีวิชัย ได้เข้ามาทักทายเนื่องจากว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วครับ เพราะว่าอย่าเข้ามาใกล้นะครับมันจะดำ
ดำใช่ไหมฮะ ไปยังไงก็ได้อย่าให้สำลีดำ
นะครับแล้วก็ไปรถที่ ทั้งวันอยู่ในสวนนะครับ
อย่าเข้าอย่างเดียวสิครับ
ไม่ดำไปมากกว่านี้แล้ว
เข้าไปแล้วต้องเยี่ยวด้วยนะฮะ
เยี่ยวแล้วครับ
ต้องเยี่ยวใส่
เยี่ยวแล้วครับตอนนี้เขาตายจริง
บอกเทพพรุ่งนี้10 โมงไปน้ำตก พรุ่งนี้10 โมงไปน้ำตก
ตัดแต่หลักใต้เดี๋ยวไม่ได้ครับ
ตัวหน้านักร้อง อะไรคือเราเหมือนกัน
กูบอกไปนั่งเลยที่ไหน
โดนแสงไอ้เปลวไฟเลนมันเลยเบลอนะครับแสงเบลอเนี่ย
เห็นไหม
นี่ครับบรรยากาศที่ว่าเขาเรียกว่า ลูกทุ่งบ้านนอกนะครับเป็นบรรยากาศธรรมชาติ
อ้าวทั้งคู่เลย
จริงๆเลยนะครับสุดยอดมาก
ไม่พริกมั่งเหรอ
<coughs> เบียร์เย็นๆกับแก้มปิ้งย่างนะครับ
เราแต่งซื้อดนตรีไปอีกนี่ ถ้าไปจ้างตามดนตรีไม่คุ้ม ต้อง ดนตรีไม่แพง ต้องใช้ดนตรีเก่า
เกมตัวตอนรีบเป็นยังไง
มึงเอาเบียร์มึงเอาโฟเยอะไหม
ได้หมดเลยเอาฟองไม่เยอะก็ได้ เดินมาเลย
เกมนั่งนั้นเลยพี่หลังพี่เลย
เขาต้องจากไป
สายลมเย็นมาเลยครับในสวนบ้านในสวนนะครับ
ข้าจะเดินไป
ต่างกันมึงเล่นเมื่อกี้ไงเข้ากันเลย
นี่เบียร์เอาไหม
ได้ไปได้ปะ
มีความลับที่อยู่ ฮะ ไม่ร้อน เอานั่งแบบมึงยืนทำไม
เฮ้ยรวมหัวสามคนมา
เปียวเป็นอาร์มแต่ว่า
ใช่เหรอไอเพียวไม่เหมาะเป็นอาร์มเลย
มึงกันสาบอล
ไหนเอาตะแกรงนั้นมาดิ
ตัวโดน
เอาตะแกรงนั้นมาดิไปใส่หมูมาเพิ่ม
ไม่กูว่าเห็นเนี่ยไปยกหมูมาเลยหวาน
นี่หมูอยู่นี่ ไอ้นู้นถึงได้
ไปเชิญหมูมานี่ดีกว่า
ยังไม่สุกดีนี่ยังแต่วิญญาณ
ได้กินได้
ให้กูใส่ได้อยู่แค่ได้อยู่ข้างไหนข้าง
ถึงได้แล้วกูว่า
เออ
โอ้เสียงชัดเจน ลงใช่ไหมพวกกูพลิกหูที่ยังไงปวดมือที่ยังไงปวดความร้อน
ลิเวอร์แมนที่วันนี้ไหมวะ
จะเข้ามือสองป่ะ ฮะมือสองไหม
เป็นน้ำตกต้นปลิวนะครับตอนนี้เราจะไล่ความสูงให้ดูก่อนนะครับเราจะไล่ความสูงให้ดูก่อนนะครับ ด้านนู้นคือยอดเขานะครับที่เป็นลงจากยอดเขา นะครับลงจากยอดเขาตอนนี้นะครับ จะบิดกล้องหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับลงจากยอดเขานะครับ จะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ครับไล่ลงมานะครับเป็นน้ำตกต้นปลิว ที่ อำเภอติดเขตอำเภอรัตภูมินะครับตอนนี้ ครับแล้วก็ไล่ลงมานะครับจนถึงชั้นนี้ และหลังจากนั้นนะครับจะไหลเป็น นะครับ นี่คือชั้นที่อยู่ด้านบนนะครับ ชั้นอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ไหลออกด้านล่างนะครับเป็น สภาพป่ายังสมบูรณ์มากนะครับที่โซนจุดนี้นะครับ เป็นพื้นป่าที่สมบูรณ์นะครับ ครับเราจะไล่ขึ้นไปนะครับตอนนี้เราจะไล่ขึ้นไปนะครับ คือลงมาจากยอดเขานะครับ จากยอดเขานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สวยมากเป็นช่วงน้ำตกที่สวยมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้อากาศเริ่มครึ้มนะครับ อากาศเริ่มครึ้มนะครับ นะครับมีปลา มีอะไรในน้ำนะครับมีปลา มีอะไรในน้ำนะครับเราจะขยายดูนะครับ ปลานะครับ ความสมบูรณ์ของน้ำตกจะมีอยู่มากนะครับ ยังมีอยู่มากนะครับ
วันนี้นะครับนำเสนอ มาที่สวนเรียนรู้น้ำเพชรละครับอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา วันนี้เรียกกันสั้นๆว่าสวนทฤษฎีใหม่ของสำลีศรีวิชัย วันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูว่า มันไม่มีน้อยแล้วล่ะครับก็เรียกว่ามุงจาก นี่เป็นใบสาคูแท้นะครับ ก็ต้องมีความรู้เรื่องการ จัดลำดับของการมุงมานะแล้วก็เรียง เพื่อให้มันไม่รั่วนั่นเองแล้วก็ผูกต้องแน่น
แต่คือความวัดให้ได้ขนาดเราต้องมีไม้วัดนะครับ
นะ ต้องวัดไม้วัดต้องมีนะครับ
มันถึงจะสวยถ้ามันไม่สวย
ไม้วัด นะครับทีนี้ก็มันจะไม่มี ความร้อนลงมานะไม่รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ก็พักผ่อนสบายทีเดียว วันนี้ชัยโยหิ้วก็มาร่วมด้วยนะครับ วันนี้ลงคลิปกันหน่อยให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วครับ นี่เป็นปลาลงปลาไปแล้วนะครับ หางแดงปลานิลนะครับ แล้วก็ปลาทับทิม นะครับให้ดูนิ่งๆตอนนี้สวนกำลังจะ ไม้กำลังจะขึ้นแล้วครับ หลุมพอตะเกียนไม้แดงไม้พะยูง นะครับอยู่นี่หมด <coughs> ระหว่างไม้จะโตก็ปลูกก็เรียกว่าผลไม้ที่เป็น ประเภท ล้มลุกหรือว่ากึ่งล้มลุก
อีกไม่นานก็ลงถั่วครับลงถั่วลงพริกก็เป็นเขาเรียกว่า
กล้วยมะพร้าว ถั่วนะครับ
พวกถั่วพวกพริกเนี่ย
กัญชากระท่อมไม่มีนะครับไม่มียังไม่รับอนุญาต
ก็มีครับนี่กำลังมุงหลังคาอยู่
นะครับอ๋อนี่กระท่อมใช่ไหม
นี่กระท่อมมีครับ
นี่ให้ความรู้นิดนึงบางที่ก็เรียกกระท่อมนะครับไอ้ที่หลังคาจะไม่เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างไว้นะครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวแผ่นเรียบที่เรียบนี่จะต้องใช้ กระดานอัดอย่างหนานะครับแล้วฝาไม่ได้กั้นนะครับ คือไว้นั่งไว้ชมวิวไว้นั่งพักผ่อนกันเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวเจ้าภาพยังอยู่ทางฝั่งโน้น <coughs> นะครับนี่มุงขึ้น ทีนี้ตรงกลางหน้าจั่วนี่ตรงกลางหน้าจั่วนี่ใช้สังกะสี แผ่นหนึ่งแล้วก็ผ่ากลาง
เขาเรียกเขาว่าปิดมุมหลังคาข้างบน
ปิดมุมจั่วนะมุม
จั่วหลังคาปิดจั่วนะครับ
นะครับเนี่ย เอาละครับ ให้ดูมุมสูงนะครับ ปึ๊บ ต้องการเอามุมนี้ มันมีวิชาช่างกันละครับนิดๆหน่อยๆก็กลุ่มศิลปินละครับ แต่ว่าก็ต้องช่วยกันทำนะฮะไม้ก็ เป็นไม้ดั้งเดิมก็มีความทนทานพอสมควรอยู่นะครับ
โอ้มีตะปูด้วยนะครับหลัง
เรา ฮะ
ด้านหลังมีตะปูด้วยนะครับ นะครับ
<laughs>
สำลีเขา สำลีศรีวิชัย
ใต้ตอนเดียวไม่ลง
เอายังแถวนึงครับยังแถวหนึ่ง ยังแถวเดียวนะครับ
สวยมุมนี้งามอยู่ไหมเว้ย ที่เห็นไกลๆนั่นแหละเดินค่อมๆอยู่นั่นก็สำลีแล้วครับ ซูมไม่ได้ยากไกลเลยทีเดียวนะครับ ไม่ทราบว่าเดินกินอะไรอยู่ อ๋อไม่ใช่เดินกินแป๊กขี้มูกนะเดินแป๊กขี้มูก นะครับ ที่ไกลๆนู่นเป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งนะครับ ซึ่งมีไม้อยู่แล้ว ซูมระยะไกลเลยทีเดียวนะครับ